สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนางเลิ้ง ตลาดที่มีร้านขนมไทยอร่อยๆหลายร้านเลย และแถมยังมีกับข้าวให้คุณเลือกสรรอีกมากมาย รวมทั้งไปสักการะศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยค่ะ ไปกันเลย
ไปเอ็นไหว้เจ้าสวัสดีครับ เอ็นจะไป เคยมาเหรอ เคยมากับใครยังไม่เราไม่เคยมา
เมื่อเราเดินเข้ามาในตลาดเราจะพบกับศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอยู่ด้านบนนะคะ
ไอเอ็นจะไปไหนเนี่ย ไหว้เจ้าเหรอ ถอดรองเท้าครับ
ขอบอกเลยว่าพี่คนดูแลศาลเจ้าใจดีมากค่ะ แนะนำขั้นตอนการไหว้เรียงลำดับอย่างถูกต้องทุกอย่าง
อ่านะ
เริ่มจากองค์ทีกง หรือเทวดาฟ้าดินนะคะ
ไปเอ็น
จุดสักการะที่ 2เป็นองค์อันเนียหรือองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ไปเอ็น ขอบคุณนะคะขอบคุณครับด้วย อ่า
จุดสักการะที่3เป็นจุดสักการะองค์เทพเจ้าจีน3องค์นะคะ มีองค์ปึงเถากง องค์เทพเจ้ากวนอู แล้วก็องค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะค่ะ จุดสักการะที่4เป็นจุดสักการะองค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ
อันนี้ช่วงวันธรรมดานี่เปิดให้ขึ้นมาไหมคะ วันปกติวันแบบเปิดทุกวันใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
เปิดทุกวัน เปิดทุกวัน ก็สะดวกก็8 โมงถึง4 โมงเย็น
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นทุกวันโอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเดินช้อปปิ้งขนมไทยแสนอร่อยในตลาดกันค่ะ รวมทั้งมีกับข้าวให้เลือกด้วยนะ เรามาซื้อขนมเหนียวที่ร้านนี้ทุกครั้งที่มาเดินตลาดนางเลิ้งเลยค่ะ ร้านนี้มีขนมให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ มาต่อกันที่ร้านแนะนำในตลาดนะคะ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมถ้วย แต่นอกจากนี้แล้วมันเชื่อมพี่เขาอร่อยมากเลยค่ะ มันเหนียวหนึบหวานกำลังดี ตัดกับกะทิที่พี่เขาให้มารสชาติดีมากค่ะ
โทรเบอร์โทรศัพท์
094
094ค่ะ
797
797
4953
4953เปิดวันไหนบ้างคะพี่
ฮะ
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ
<laughs> ไม่เคยหยุด
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่บ่ายตั้งแต่8 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
ยังไงมาอุดหนุนพี่เขาและชาวตลาดนางเลิ้งกันเยอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ